ตั๊กใครบอกให้เลิกกับโอโซนตอนนี้เขามาขอค่าสินสอดคืนไปหมดแล้วอะแม่กะจะเอาเงินนั้นไปดาวบ้านให้ยีนไว้เป็นเรือนหอทีนี้จะทำยังไง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันอะเราตัดความสัมพันธ์กันไปแล้วนี่
ที่รัก เราก็แต่งงานกันนานแล้วนะพี่ยังไม่เคยเจอพ่อกับแม่หนูเลย เมื่อไรจะพาไป
อะไรนะแกแต่งงานลับหลังฉันเหรองั้นก็ดีเลยบ้านยีนเนี่ยแกก็ให้ผัวใหม่แกซื้อให้แล้วกัน
กว่าจะหลุดจากครอบครัวที่ดูดเลือดดูดเนื้อออกมา จะให้พวกเขาสร้างปัญหาให้พี่บอสไม่ได้
ถ้าไม่ซื้อให้ พรุ่งนี้ฉันจะไปหาถึงบ้านเอง
มีวิธีแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวหนูขอถามพ่อกับแม่ก่อนนะว่าพวกเขาว่างวันไหน
แล้วเมื่อกี้ คือ
อ๋อพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะพี่
อ๋อ โอเคค่ะ
นี่คือค่าจ้าง10,000ถ้าทำดีเนี่ยฉันจะให้เพิ่มอีก
โอ้ได้เลยครับเจ้านาย โอ้โหลูกสาวของพ่อ พอดีวันนี้ภรรยาผมก็ติดธุระนะครับเลยไม่ได้มาด้วยกันนะครับ ครับผม โอ้โหคุณบอสนี่ตัวจริงนี่หล่อกว่าในรูปอีกนะครับเนี่ยโอ้โหหน้าที่การงานก็ดีบุคลิกก็ดีนี่ตั๊กเขาชมคุณบอสให้ผมฟังเป็นประจำเลยนะครับเนี่ย
<laughs> ขอบคุณมากครับคุณพ่อครับว่าแต่คุณพ่อเดินทางมาตั้งไกลกระเป๋าอยู่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเก็บที่บ้านให้ พักกับตั๊กสัก7 วันก็ได้นะครับจะได้หายคิดถึงกัน
พี่บอสไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรคือว่าหนูเนี่ยจองโรงแรม5 ดาวไว้ให้คุณพ่อแล้วค่ะคุณพ่อเนี่ยเขาอยู่คนเดียวมานานเขาก็เลยจะชอบติดนิสัยชอบพักคนเดียวมากกว่า
อ๋อ <laughs> คุณนี่เลี้ยงลูกได้ดีมากเลยนะคะ ตั๊กนี่มีจิตใจที่งดงามน่ารักด้วยค่ะ <laughs>
มานี่เลย คิดว่าฉันจะตามหาแกไม่เจอเหรอ แหมมากินหรูอยู่สบายแล้วปล่อยพ่อแม่ลำบากแบบเนี้ย
ปล่อยนะ นี่พวกคุณเป็นใครอ่ะ
พวกคุณเนี่ยโดนนางตั๊กมันหลอกแล้วแหละผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะเป็นพ่อที่จ้างมา ส่วนพวกเราเนี่ยเป็นพ่อแม่ที่แท้จริง
ฉันไม่รู้จักพวกคุณ
อีนางลูกเลยล่ะคุณแหม พอได้ดิบได้ดีหน่อยทำเป็นลืมกำพืชงั้นเหรอ คนดีนี่มันอยู่ยากจริงๆเลยนะ
แกเนี่ยมันไม่มีจิตสำนึกเอาซะเลยนะ
พวกคุณมีสิทธิ์อะไรที่มาบอกว่าเป็นพ่อแม่ฉันอะ แล้ววันเกิดของฉันอะพวกคุณรู้เหรอว่าวันไหน
วันเกิดเนี่ยก็จัดพร้อมกับพี่ชายแกทุกปียังไงล่ะ น่าจะ3 มิถุนา
10 มิถุนาต่างหากล่ะคุณ
น่าสมเพชไหมล่ะ วันเกิดตัวเอง แต่พ่อแม่แท้ๆยังจำไม่ได้เท่าพ่อที่จ้างมาด้วยซ้ำ
สุขสันต์วันเกิดลูก
สุขสันต์วันเกิดนะลูกรัก
ขอบคุณครับพ่อกับแม่
นี่แม่เนี่ยเลือกของขวัญชิ้นนี้เป็นพิเศษเลยนะเพราะว่าลูกต้องชอบแน่นอน
แล้วของหนูล่ะคะ
เนี่ย แค่มีเค้กให้กินก็ดีเท่าไหร่แล้วฮะแกเป็นน้องสาวไม่ต้องหรอกให้พี่ชายเขาก่อน
ทำไมคนเป็นน้องเนี่ย ต้องยอมให้พี่ตลอดเลยล่ะคะ แล้วไหนพ่อกับแม่บอกว่าปีนี้เนี่ย จะจัดวันเกิดแยกให้หนูคนเดียวไง
แม่เนี่ยซื้อกุ้งตัวใหญ่ๆโตๆที่ลูกชอบไว้ด้วยนะลูกกินเยอะๆเลยนะจ๊ะ <laughs> นั่นแหละลูกอ่ะ
อุ้ยครับไม่ชอบไม่เหรอ
แล้วยืนเซ่ออะไรนี่เอามาตัดเค้กพี่ชายเร็วๆ ของที่แม่ซื้อนี่ของโปรดลูกหมดเลยนะ เฮ้ยนี่
อีนี่
แม่ดูมาดิ
ขนาดวันเกิดตั๊กพวกคุณยังจำไม่ได้เลยจะให้ผมเชื่อได้ไงว่าคุณเป็นแม่เป็นพ่อตั๊กจริงๆอ่ะ
ก็พวกเราแก่แล้วน่ะก็อาจจะจำไม่ได้เป็นบางเรื่องปะล่ะ
อย่างเรื่องอาหารเนี่ยตั๊กเขาชอบกินกุ้งอบเนยฉันพาไปกินกับพี่เขาบ่อยๆ
เป็นไปไม่ได้ เพราะตั๊กเขาแพ้อาหารทะเลครับ
อ้าวทำไมมาช้าจังอ่ะมาช่วยกันแกะกุ้ง
ทำไมกินกุ้งกันอีกแล้วอ่ะ
ก็พี่ชายแกชอบฮะ เร็วๆมาช่วย
แต่หนูแพ้กุ้งนะแม่นี่แม่จำไม่ได้เหรอ
นี่อย่าเรื่องเยอะเรื่องมากนักได้ไหมฮะกินเข้าไปหลายๆครั้งมันก็หายแพ้เองแหละ
แม่หนูแพ้กุ้ง
นี่ชอบกินกุ้งนะใช่ไหมถ้าชอบกินอ่ะก็ทำกินเองเลยนะ
เอ้ย
โอ้โห ใจเย็นลูก
แม่ดูมันดิ
นั่งลงนั่งลงไม่ต้องมายุ่ง
พอกันที ออกไป เชิญพวกคุณออกไปโวยวายที่อื่นไม่อย่างนั้นฉันจะเรียกรปภ
แต่ว่าฉันเนี่ยเป็นแม่ของตั๊กจริงๆนะคะ อ๋อ ฉันจำได้แล้วอีนางตั๊กเนี่ยมันมีแผลเป็นที่ขาเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเปิดให้พวกคุณดูค่ะเปิดให้ดู
อย่านะครับ
เปิดให้ดู
ใช่ หนูมีแผลที่ขา
นั่นไงความจริงปรากฏแล้ว แผลไม่ออกแล้วดิ
แล้วพวกคุณกล้าพูดไหมล่ะ ว่าแผลที่ขาของหนูเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ก็ มีคน
แกมานี่เลย
อะไรอ่ะพ่อ พ่อคะ
ไม่ต้องพูดมากมาดิ
พ่อคะ
ไม่ต้องพูดมาก
นี่เกิดอะไรขึ้นนะคะพ่อ
มานี่ แกสารภาพมาเลยนะแกเป็นคนขโมยเงิน
ตั๊กทำไมถึงขโมยเงินแม่
ใช่แม่ผมว่าตังนี่แหละต้องเป็นคนขโมยเงินน่ะเมื่อเช้านะผมเห็นมันแอบเข้าห้องนอนพ่อกับแม่ด้วยไม่งั้นคนอย่างมันจะมีปัญญามาซื้อหนังสืออย่างนี้ได้ไงฮะ
ใช่เอาเงินมาจากไหน
หนูเปล่านะคะหนูไม่ได้ขโมยจริงๆนะคะ
เป็นเด็กเป็นเล็ก โกหกใช่ไหม
อะไรอ่ะ
หนูไม่ได้ขโมยจริงๆนะคะนี่เป็นเงินที่พี่ยินขโมยค่ะพี่ยินเขาขโมยเงินพ่อกับแม่มาตลอดเลยนะคะ ส่วนเงินของหนูเนี่ยหนูหามาได้จากการทำงานพาร์ทไทม์จริงๆนะคะ
อี
หนูเจ็บนะ
แกเป็นน้องอ่ะกล้าดียังไงมาใส่ร้ายพี่ชายอะ ไอ้เงินเนี่ยพ่อเป็นคนให้ยีนเอง
ในอนาคตนะแกก็ต้องไปเป็นเมียคนอื่นอยู่แล้วอ่ะแกก็ต้อง support พี่ชายสิเพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยก็ต้องพึ่งพี่ชายแกอยู่แล้ว
วินาทีนั้นฉันเข้าใจเลยว่าพ่อกับแม่ไม่เคยรักฉันเลยสักนิด หลังจากวันนั้นเนี่ย ฉันก็เลยสาบานกับตัวเอง ว่าฉันจะต้องออกจากบ้านหลังนี้ให้ได้
แกเป็นน้องสาว ยอมพี่ชายมันก็เป็นเรื่องปกติป่ะ
โตจนป่านนี้แล้วยังคิดไม่ได้ ฉันจะตีอ่ะ
หยุดนะครับ คนที่คิดไม่ได้คือคุณสองคนมากกว่า ตั๊กเขาเป็นคนดีไม่ใช่ว่าใครจะรังแกก็ได้นะครับ ทำไมคุณกล้าทำกับลูกตัวเองแบบนี้ คุณสองคนไม่ควรเป็นแม่พ่อตั๊กด้วยซ้ำ ผมจะบอกอะไรให้นะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปใครก็ห้ามทำร้ายตั๊ก เพราะตั๊กเป็นภรรยาผม ใครทำตั๊กก็เหมือนทำผมเหมือนกันนะ รอพอ ลากคอสองคนนี้ออกไป
ครับ แม่
ยิน
แม่ พ่อ มาทำอะไรกันที่เนี่ย
ยีน ลูกรักของพ่อแล้วหนูมาทำอะไรที่นี่แล้วไม่แต่งตัวอย่างนี้
ผมให้พ่อกับแม่มาคุยกับน้องเพื่อขอเงินไม่ใช่เหรอ ผมจะได้มีเงินไปซื้อเรือนหอไง แล้ว ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
นี่แกยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอไหนแกบอกว่าแกเป็นหัวหน้าไงล่ะ
ก็หัวหน้าไงแม่ หัวหน้ารปภอ่ะ
แกโดนไล่ออกแล้ว
คุณบอสครับ ทำไมกูต้องเกิดมาในครอบครัวห่วยแตกอย่างนี้ด้วยวะ ผมให้พ่อกับแม่มาคุยกับน้องดีๆแต่กลับช่วยเหลืออะไรก็ไม่ได้สักอย่างแล้วตอนนี้ ผมก็โดนไล่ออกจากงานอีกด้วย ฟังผมให้ดีนะ ต่อจากนี้ไป เราไม่ใช่พ่อแม่ลูกกันอีก
เอายินยินรอแม่ด้วย
เฮ้ย รอพ่อด้วยเฮ้ยยีน
ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
ที่รัก เราโดนครอบครัวรังแกขนาดเนี้ย ทำไมไม่บอกพี่สักคำอะ
หนูขอโทษนะ ที่หนูต้องโกหกพี่อะ หนูไม่อยากให้พ่อกับแม่หนูเนี่ยมายุ่งวุ่นวายอะไรกับพี่เลย พี่ก็เห็นแล้วนี่ว่าเขาเป็นยังไงกันอะ
ตั๊ก เธอโกหกพวกเราทำไม พวกเราก็ครอบครัวเดียวกัน ปัญหาของเธอ เราก็ต้องเผชิญด้วยกัน ตอนนั้นฉันเป็นเด็กๆ พวกเราเป็นผู้หญิง มักจะโดนครอบครัวกดดัน ตั้งแต่ตอนนั้นฉันก็สัญญากับตัวเองว่าถ้าฉันมีลูกสาว ฉันจะไม่ให้เสียใจเด็ดขาด ครอบครัวเราก็เหมือนครอบครัวเธอ แล้วก็ฉัน ก็เป็นแม่เธอเช่นกัน